ลงโทษฉันสิ
คิดว่าฉันรู้ไม่ทันเลยหลอกให้ฉันขึ้นมาบนห้องนอน เพื่อให้เมียฉันมาเห็น ลูกไม้ตื้นๆ
ฉลาดดีนี่
โอ๊ย
แต่ไม่เฉลียว
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ทวิกา
ช่วยด้วย
ปากอะหุบปากโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ช่วยด้วย
หยุดนะทวิกา
ช่วยด้วย
นี่หยุดนะทวิกาหยุดฉันบอกให้หยุดนี่ติดกระดุมเสื้อซะ ติดกระดุมเสื้อซะ
ทวิกา ฟังหน่อย
ติดกระดุมเสื้อซะ
วัสดม นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ
เขาจะปั้มฉัน
ตา ตาอย่าไปเชื่อนะ ผมไม่ได้ปั้มเขา
แล้วรอยข่วนที่มือคุณคุณได้มายังไง
ทวิกาข่วนผม
ฉันป้องกันตัวเพราะเขาปล้ำฉันค่ะ
ทวิกาทำไมถึงร้ายแบบนี้ฮะ
อย่าแตะต้องคุณทวิกา
บ้านคนอื่นเขาแท้ๆยังกล้าทำเรื่องต่ำๆแบบนี้เหรอ ในหัวสมองเนี่ย คงจะคิดแต่เรื่องสืบพันธุ์ละสิ
ตา ตาฟังผมนะคือผมไม่ได้ปามเขาไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
ไม่มีใครทำอะไรอาจได้หรอก เว้นแต่ว่าอาจจะทำชั่วเอง ไอ้ผัวชั่ว
ตา ตาเดี๋ยวก่อนสิตา ตาฟังผมก่อน
แผนสกปรก อะ นี่มันมือถือแดนนี่ อ๋อฝากไว้ก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ถามน้องชายคุณดูครับ
ทวิกาบอกว่า คุณอัสดมปั้มเขา
อะไรกันน่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณอาจจะทำแบบนี้ แล้วทำไมแดนดูไม่เป็นห่วงเลยอะจ๊ะ
เพราะผมไม่แน่ใจว่า ทวิกาถูกปั้มจริงๆ
ทำไมแดนคิดอย่างนั้นล่ะ เป็นอะไรมากไหมอะ ไม่ค่ะ โถ่เอ้ย